วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายนครับวันนี้แชมเปี้ยนส์ลีกครับโอ้โหรอดูกันได้เลยช่วงดึกๆนะก็มีลิเวอร์พูลแอตมาดริดเป็นคู่เอกเลยนะครับน่าสนใจมากเดี๋ยวเราวิเคราะห์คู่แรกแล้วก็อื่นๆอีกห้าคู่รวมรวมแล้ววันนี้แชมเปี้ยนลีกหกแล้วก็จะมีพวกบอลเบลเยียมบอลตุรกีแล้วก็บอลคาราบาวคัพโผล่มาคู่หนึ่งด้วยนะครับ ทรรศนะวันนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละตัวนะครับตัวเน้นจัดให้ในกลุ่มนะตัวตัวเน้นนี่ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องการทำกำไรนี่ก็เชิญพิสูจน์ผลงานกันได้เลยที่สำคัญคือมีบอลสดให้ด้วยไอ้บอลสดนี่แหละครับที่โอ้โหโกยโกยโกยเอาโกยเอานะครับช่วงนี้ก็บวกกันรัวๆนะครับสำหรับบอลสดอ่ะอยากได้อยากพิสูจน์เชิญในกลุ่มเลยนะครับก็ดูผลงานกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับเก้าคู่ตัวแรกลิเวอร์พูลแอตมาดริดลิเวอร์พูลเหนือกว่าหนึ่งชั้นคู่นี้แจกเสื้อฟุตบอลนะก็ร่วมสนุกเพื่อรับเสื้อได้นะครับกติกาก็คือทายว่าใครชนะแล้วก็พิมพ์ในช่องคอมเมนต์แคปหน้าจอส่งให้ ส่งคำตอบให้กับทีมงานในกลุ่ม ก็รอรับเสื้อได้นะครับ คู่นี้เป็นตัว วี ไอ พี เลยครับตัวเน้นผมเลือกมาตัวแรกเลยนะครับลิเวอร์พูลแอตมาดริดนะครับเดี๋ยวจัดให้ในกลุ่มนะฮะคู่นี้โอลิมเปียกอสกับปาฟอสครับโอลิมเปียกอสเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า เชียร์โอลิมเปียกอสนะครับมองว่ากระดูกบอลเนี่ยพอเราถึงรอบลึกๆแบบนี้แล้วปาฟอสไม่น่ารอดละก่อนหน้านี้ปาฟอสนี่ล้มยักษ์มาสามทีมแล้วนะยักษ์นี่หมายถึงว่าทีมที่พิกัดเหนือกว่าพวกเขาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปาฟอสก็ปราบมาได้หมดก็ฝ่าด่านไปจนถึงตรงนี้แต่ว่าดูแล้วด่านนี้ไม่ไม่รอดแล้วครับปีนี้โอลิมเปียกอสดีมาก ก็มีสองประตูนะให้เชียร์เจ้าถิ่นสลาเวียปาร์คกับโบโดกริมครับเชียร์เจ้าบ้านครับสลาเวียปาร์คด้วยการเดินทางไกลฮะ สองพัน กว่ากิโลนะของโบโดกริมดูแล้วเหนื่อยล้าแน่นอนแล้วก็มาเยือนด้วย สลาเวียปาร์ควันนี้ยังไงก็ต้องมีเม็ดหนึ่งนะครับให้เชียร์เจ้าถิ่นเฟเนบาเช่กับอารันยาสปอร์ครับบอลลีกตุรกีซูเปอร์ลีก เจ้าบ้านต้องชนะสามประตูได้เฮเต็มตัดทิ้งได้เลยครับเต็มที่สองเม็ดนะฮะไม่ได้ครึ่งก็เสียเต็มนะครับดูแล้วน่าเชียร์อารันยาสปอร์ครับเฟเนบาเช่เป็นบอลเน้นผลไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็ให้เชียร์เจ้าถิ่นอ่าทีมเยือนนะครับขออภัยให้เชียร์ทีมเยือนมองว่าเจ้าบ้านจะชนะแค่เม็ดเดียวเก๊งกับชาเลลัวครับ คู่นี้น่าเชียร์สกอร์สูงครับ ยิงกันทะลุแน่มีสามประตูเป็นอย่างน้อยครับเรทมา สองจุดเจ็ดห้า ครับสูงต่ำให้เชียร์สูงครับ ก็บอลรุกดีรับร่วมมาเจอกันนะครับสวอนซีกับฟอเรสต์บอลคาราบาวครับรอบสามเชียร์ฟอเรสต์ครับจะบุกไปชนะได้มองว่าการ rotation วันนี้ของอังเจบอสเตโคกลูเนี่ยสุดท้ายเนี่ยยังอยากจะเน้นผลชนะอยู่ดีแหละครับการแพ้สองเกมแรกของฤดูกาลในการเข้ามาคุมทีมใหม่ไม่สวยแน่เพราะฉะนั้นวันนี้อังเจจะทำให้ลูกทีมชนะได้ครับเชียร์ฟอเรสต์อาแจ็คกับอินเตอร์ครับ ชอบอินเตอร์ฮะชอบตัวรุกคมนะครับดูแล้วเกมนี้จะบุกไปจัดการอาแจ็คถึงถิ่นได้นะครับอาแจ็คปีนี้ไม่ค่อยดี ก็เรท ศูนย์จุดห้า เชียร์งูใหญ่ครับเปเอสเชกับอาตาลันต้าครับเรท หนึ่งจุดสองห้า เจ้าบ้านเหนือกว่าคู่นี้เป็นตัวเน้นครับจัดให้ในกลุ่มนะฮะกดรับในลิงก์ได้เลย บาเยิร์นเหนือกว่าเชลซีหนึ่งชั้นดูแล้วถล่มครับให้เชียร์ไปที่บาเยิร์นเห็นชื่อกองหลังเชลซีแต่ละคนแล้วโอ้โห คือไม่รู้ว่าจะจะหยุดแฮร์รี่เคน แซดนาบี้ไมเคิลโอลิเซ่ลุยดีอาร์ตหยุดลำบากดูแล้วยับครับเกมนี้เชลซีไม่น่ารอดครับช่วงหลังนี่นักเตะเหม่อง่ายด้วยนะเอาครับก็ไปบาเยิร์นและนี่คือทั้งหมดเก้าคู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับถ้าหากไม่จุใจก็จัดกันต่อในกลุ่มได้เลยนะครับของดีอยู่ในนั้นเพียบนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้พบกันทุกๆวันครับ